สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดสี่ มีการย่อตัวต่ำสุดถึงระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหกจุดแปดเก้า และมีการขยับขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันสามร้อยสองจุดสามศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า บวกขึ้นมาประมาณ สิบเก้าจุดสามหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นมาในการซื้อขายของตลาดวันศุกร์ โดยดีดตัวขึ้นในลักษณะ Technical Rebound หลังจากการดิ่งลงของราคาทองคำระหว่างสัปดาห์ ซึ่งถือเป็นการดิ่งลงครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนของปี สองพันสิบเอ็ด ประกอบกับบริษัท ซี เอ็ม อี Group Incorporated ปรับขึ้นปริมาณเงินประกันขั้นต่ำสำหรับสัญญาทองคำในตลาดโคเม็กซ์ หลังจากราคาสัญญาซื้อขายล่วงหน้าดิ่งลง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัส อย่างไรก็ดีคำสั่งช้อนซื้อเก็งกำไรระยะสั้นและคำสั่งซื้อในตลาดปัจจุบัน ช่วยบดบังผลกระทบที่ราคาทองคำได้รับจากการปรับขึ้นเงินประกันขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรแล้วก็ตามนักลงทุนยังมองว่าความผันผวนในตลาดทองคำอาจจะเพิ่มสูงขึ้น และเส้นทางของการขยับขึ้นของราคาทองคำอาจจะไม่ราบรื่นมากนัก เนื่องจากราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากช่วงขาขึ้นของสกุลเงินดอลลาร์ที่ยังคงมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้แนวโน้มสกุลเงินดอลลาร์ยังมีแรงยังได้รับแรงหนุนจากภาวะเศรษฐกิจที่มีการปรับตัวแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าประเทศอื่นๆในโลก สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ มีการขายทองคำออกมา ห้าจุดสี่หนึ่งหนึ่ง ตัน มีการถือครองทองคำณระดับ เก้าพันแปดสิบเก้าจุดเก้าสี่หนึ่ง ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ซื้อโลหะเงินเพิ่ม เก้าสิบจุดศูนย์หก ตัน มีการถือครองโลหะเงินณระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบสามจุดเก้าแปด ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ ยี่สิบจุดศูนย์แปด บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสอง ตลาดน้ำมันดิบเบนซ์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งร้อยจุดหกหนึ่ง อ่อนตัวลง หนึ่งจุดหนึ่งห้า สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสามหนึ่งสองสอง มีการอ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าหก ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบสองจุดสี่หนึ่งศูนย์ มีการแข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดหกหกหก ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ โดยตลาดซื้อขายสกุลเงินดอลลาร์ในช่วงเช้าวันนี้ในตลาดเอเชีย สกุลเงินดอลลาร์ยังพุ่งแตะระดับสูงสุดใหม่ในรอบ สอง สัปดาห์ เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินหลักในการซื้อขาย โดยการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์มากมากที่สุดในรอบ ยี่สิบเก้า สัปดาห์ในสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่แรงหนุนส่งมามากขึ้นหลังจากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดได้วางแนวทางสำหรับการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในช่วงเช้านี้ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ แปดสิบ สองจุดห้าแปดศูนย์ หลังจากพุ่งขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่แล้ว โดยดอลลาร์ได้รับผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง เดือน ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจทำให้ดอลลาร์มีความน่าสนใจมากขึ้นเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่น โดยผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี พุ่งแตะระดับ สองจุดห้าสี่สอง ดอลลาร์ เมื่อวันศุกร์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปี สองพันสิบเอ็ด และพุ่งขึ้น ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หากเทียบเป็นรายสัปดาห์ ขณะที่ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ ซึ่งยังคงส่งผลเชิงลบต่อทิศทางราคาทองคำ ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กร่วงลงเป็นวันที่สามติดต่อกันในวันศุกร์ โดยร่วงผ่านค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันและ หนึ่งร้อย วันลงมา โดยราคาน้ำมันได้รับแรงกดดันจากการพุ่งขึ้นของสกุลเงินดอลลาร์ จากกับความกังวลที่ว่าอุปสงค์น้ำมันในจีนอาจจะชะลอตัวลง ทั้งนี้การดิ่งลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในวันพฤหัสและวันศุกร์ ถือเป็นการดิ่งลงครั้งใหญ่นับตั้งแต่เดือนกันยายนของปี สองพันสิบสอง โดยราคาน้ำมันดิบเบรนท์ร่วงลงจากการที่เฟดมีการเปิดเผยแผนโครงการปรับลดขนาดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในวันพุธที่ผ่านมา โดยนักวิเคราะห์ของบริษัท Tradition Energy กล่าวว่า ราคาน้ำมันดิบดิ่งลงเกือบ หก ดอลลาร์ในช่วงเวลาไม่ถึง สาม วัน ดังนั้นจึงมีคำสั่งเข้ามาซื้อชดเชยในตลาดอยู่บ้าง เขากล่าวเสริมว่าอาจจะมีแรงเทขายเข้ามาในตลาดมากเกินไปในช่วงนี้ และเขาตั้งข้อสังเกตว่าอย่างไรแล้วก็ตามราคาน้ำมันดิบสหรัฐยังคงมีการเคลื่อนไหวในกรอบระดับ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์ในวันศุกร์มีการปรับตัวบวกขึ้นมาเล็กน้อย ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันศุกร์ โดยดัชนีดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ฟื้นตัวขึ้นหลังจากร่วงลงอย่างหนัก สอง วัน ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดบวกขึ้นมา สี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด จุด หรือว่า ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดเพิ่มขึ้น สี่จุดสองสี่ จุด หรือว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวลบ เจ็ดจุดเก้าสาม จุด หรือว่า สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ โดยหากเทียบเป็นสัปดาห์ที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ร่วงลงถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดิ่งลงถึง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ดิ่งลงถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยการปรับตัวลดลงที่เป็นรายสัปดาห์ถือว่าเป็นการปรับเป็นการปรับตัวลดลงรายสัปดาห์ที่มากที่สุดสำหรับดัชนีทั้งสามตัวนับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา หากนับย้อนไป ห้า สัปดาห์ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์ที่สี่ติดต่อกัน ทั้งนี้ดัชนีทั้งสามตัวปรับตัวลดลงรายสัปดาห์มากที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ห้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า และ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำพยายามดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน ซึ่งหากวันนี้ยังไม่สามารถผ่านโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสามร้อย หรือยังไม่สามารถยืนเหนือเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ ประเมินว่าจะเกิดแรงขายทำกำไรออกมา ซึ่งประเมินแนวรับแรกไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่อย่างไรแล้วหากราคาทองคำมีการขยับขึ้นและสามารถยืนเหนือโซน หนึ่งพันสามร้อยแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่ง นักลงทุนที่มีสถานะขายอาจจะมีการปิดสถานะลงบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยง เพราะราคาทองคำยังมีโอกาสขยับขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำขยับขึ้นนักลงทุนสามารถเปิดสถานะขายใหม่บริเวณโซนแนวต้านดังกล่าว โดยตั้งจุดตัดขาดทุนบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ที่นักลงทุนที่ต้องการซื้อทองคำยังแนะนำให้ราคาทองคำมีการอ่อนตัวลง ประกอบกับอาจจะพิจารณาถึงความเสี่ยงของการเหวี่ยงตัวของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ